เรียกกันไหม
ข้าวเหนียวนี่
ค่ะ มากินข้าวนำกัน เมนูหลายอย่างวันนี้ ปลาเผา ปิ้งไก่ ปิ้งไส้
มีหมากโมนำ
ปิ้งไส้ตัน แตงโมด้วย แซ่บๆ เลยจ้ะ มะละกอยังบ่ได้ตำเด้อ
บ่กินมันเอาไว้ตำมื้อเนาะ อันนี้เนาะ ใส่ถุงสวมไว้เนาะ
ใครจะกินส้มตำกินไหม
กินบ่
กินให้อีนางตำ
มื้อวานก็ชุดนี้เลยลิ้น บ่มีแต่ปลาเผาเลย มื้อวานนี่มีก้อยหอยกับหมกหน่อไม้แค่นั้น
ช้อนก็ยังไม่ได้ใช้
แกงหน่อไม้ก็มี
อย่างเลียเด้ เอาไว้ เอาไว้
เอาไหมปลานี่
ปลาสงครามนะฮะ มันเผาแล้วใส่หม้อ ใส่หม้อปลาสงคราม
แล้วไปบ่มื้อนี้
พี่นางบ่กินเหรอ
ไปคู่มื้อ กินเอาเมือเอาของหวานมาให้เรา
ของหวานมื้อ
เด้ปิ้งไส้แล้วย่ำบ่ได้เหรอ
เอาปลาพวกนี้ไปหานะ
เอามาให้หน่อย
อ๋อ เอาละครับ
แจ่วจักจั่นเลยอีเดี๋ยวนี้กำลังแข็ง กินไหม เอามาสี่ถ้วย
เขานี่มันคือร้านอาหารมื้อนั้นเนาะ
ข้าวแข็งก็เลยเหรอ อันนั้นติ๊บ
แข็งมันเหนียว
เขาบ่ได้อุ่นอะไรน้ำติ๊บ
ไม่ได้น้ำตะคำ
เอาคุณอะติ๊บอะติ๊บคุณ ข้าวบ่ได้อุ่นแม่เหรอ ข้าวบ่ได้อุ่นแม่เหรอ
อันนี้บ่ได้อุ่นนี่แม่นบ่ อุ่นอยู่นี่ เขาอุ่นอยู่ติ๊บนี่
แล้วว่ามันเหนียว
ไม่เหนียว นี่เด้ กินข้าวไม่ได้อุ่นนี่เด้ มันจังไม่เหนียว
อันนี้ส้มตำปลาไม่ให้ เอาไหมส้มตำ
มื้อจะตำเนาะ ผู้ตำก็กินมะม่วงเบิดครึ่งลูก
เปิดพัดลมมันคือหนาวค่ะ
พัดลม พัดลมธรรมชาติ
บ่มีลม
พัดลมธรรมชาติ
มันเย็น เออ
อันนี้แจ่วอันนี้นะ แจ่วปลาเนี่ย อันนี้เหรอ
แจ่วจิ้มกับปลา
มันมีอันนี้กับอันนี้ อันนี้
เทลง หวาน เทลงถ้วยเดียวกันเลย
เอารวมเลย
รวมกัน
บ่เติม บ่แซ่บเลย
อ๋อ เป็นยังไง ฮะ คุณนาย เป็นยังไง
เป็นยัง
ไปแล้ว
เป็นยัง
บ่มีหยัง บ่มีหยัง
ยังมี
มันมีเงินมาหลายแต่อีกไหมเงินกระเป๋ามีแต่เงินญี่ปุ่น แลก 25 ไม่เอาอะไรนะ ที่มันล้นไปนะไม่เอา มัน 25 บาทเท่าไหร่ไม่รู้ เอา 25 บาทอย่างเดียว แสนหนึ่งมันเท่าไหร่ มันกี่ใบ 40 ใบอะ
ไข่เค็มมากเลย ไข่เค็ม
ตำจักจานอยู่ได้คือบ่แบ่งให้เรา ประตูไม่ปิดเห็นไหม
เอาก็ปิดแล้วไง
ปิดแล้วไง เอามันเข้ามาข้างในแล้วค่อยปิด
บอกไปเลยมันเข้ามาตอนไหน มากินแล้วแม่นาง มาเอายัง เนี่ย นางเอายัง
หมาแม่มันเข้ามาตอนไหน
เอายัง ม่วงๆ ไปให้เรากินข้าวไป
ม่วง
คุณอยู่ใต้คนในโต๊ะ
นั่งแล้วแม่
ม่วงเลยย่างละหน่วยไปให้เราไปยก ไม่ยังอันนี้ ไม่ยังอันนี้
อันนั้น
แคบหมูลาว ถุงจักบาทนี่
แคบหมูกระจก
ถุงจักบาทอันนี้ ได้เดียวกันเขียดนะ ว่าสิไปนำอยู่ดิ
การเขียดอย่างฝนตก
แล้ว ค่อยกิน เขาป้องไปฮะ
กินเลยพวกกินแล้วเจ้าโทรหาเจ้าหา
เอาโปะให้
มากินมันหมดแล้วแม่
ไป เขาได้ถุงได้นี่
ร้อยไป
เอามาหักได้จ้ะ
ถุงละ 170 บ่ค่ะ
เอาเด้อ ของคุณเนี่ย
อ๋อ 170 เอาเล่นเคยเขียดมันเป็นอย่าง
เอ้า
กูจะเป็นการเขียดเลย
ข้าวแก่
โอ้
ไข่มดแดง
เดียว
ไปของต่อ
ข้าวเลยนะ
น้ำปลาต่อ ของต่อเฮีย
เออ ล้างมา ล้างมา ย่ำมัน
ก้อยมื้ออื่นก็ได้ แกง
นั่นแหละ
ข้าวต้มหน่อไม้ค่ะ
เนี่ยเขาแกงใส่หน่อไม้
ไข่มดแดงสดๆ ร้อนๆ จากต้น
เขียดสี่ห้าตัวหลายอยู่ เขียดมันบ่ได้ตามอยู่หลังมันบ่ได้
มาแล้วนี้
ฟังนะ
กินการเขียดมาเหรอ
มาไหมบ้าง
ได้เหรอ
สวัสดีค่ะ
หน้าไปมันบ่ได้บอกให้อ้าย
แบ่งปลามากินนะ
กินแล้ว กินแล้วจะได้ไป ตลาดมันก็มีปลาเผาแต่
อยู่ในคำตะกร้า ไม่อะ มาซื้ออยู่คำตะกร้านี่นะ เออ รอข้างทาง
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
มันจะกระโดดลงหลุมเลย
นอนพี่บ่มื้อนี้ฮะ
แล้วจะเอาทั้งหมดเดี๋ยวจะ
นอนอยู่บ่
ได้ทั้งหมด
นอนหรือบ่นอน โอ้ย ถามรู้ถามมัน
อันนี้ก็นอนพี่ครับ
ถามยายดอกไม้นี่เราสิให้นอนนำอยู่บ่
นอนนำแม่ป๊อกก่อนไหม
ฮะ
จ้างให้นอนเลยคนละ 50 บาท
สัญญาแล้วบ่ว่าสิบ่เหี่ยวสิบ่นอนนะ มันไผสัญญาแล้ว
ทำไม
สัญญาสายัณ
ใส่มาเพิ่มมาอยู่ ใส่มาเพิ่มมันเป็นสีอะไร สีม่วงเหรอ เด็กกูถ่ายมันสี
มันผ่าน
แต่แนวแซ่บๆ พี่น้องมากินนำกันเนาะ แนวกินหลายขนาด
ซุกง่ายดอกหากระค้าง
แต่ได้แม่งมากินไม่ได้เนาะ
มื้อนี้มันมีแล้วคนเดียวเนาะ
ตลาดนัดลงทุนเลยจ้ะ
แต่ว่าก็ยังใครอยู่ ไอ้คำยังเห็นมีตัวหนึ่งอยู่นะ
วันพุธ
แสดงว่ามันออกอยู่
แม่น พรุ่งนี้
ทำไมติบข้าวอ่ะ มันก็ข้าวอ่ะ
แม่นอยู่
บ่กินแต่ข้าว บ่กินข้าว
กิน
มันเย็น
มันเย็น แต่ว่า
นี่เด้ ไหม แซ่บเลยค่ะ
หมูแก้ว หมูหยังอะ
หมูกระจก
เปิ้นนี่เอากระเป๋ามา
หนังมันทำไมเนาะ
ยิงรถ
แข็ง
บ่แข็งเด้ แซ่บเลย
หนังติดมัน
พักแล้ว
เสื้อสีชมพูข้างหลังยังเปิดประเด็น เสื้อลายอยู่ข้างหลังประเด็น มาแต่ไสติ
ใครตี้ความเห็นเพิ่นทีแรกเขาว่าเป็นอัน
เจ๊รัก
เดี๋ยวรักเลย
เอ้า แซ่บ คันโทรมาแล้วก็มาแล้วประเด็นอยู่
ที่เพื่อนเอา
อันนี้มันใส่ถุงไว้เลยเนาะ เนาะ ใส่ถุงไว้
ตำมื้ออื่น
เดี๋ยวล่ะ
อันลืมประกอบมึง
ยังที่ตำหูอยู่บ่ฮะ
มื้ออื่น
บ่ โอ้ย มันก็แข็งเลยเนี่ย มันเพราะว่ามื้อได้ตำ
ยังอยู่ได้ทุกคน